สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับการเรียนการสอนออนไลน์กับคุณครูกิ๊กอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูกิ๊กมีหน่วยการสอนเรื่องโลกสวยด้วยมือเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูคลิปวิดีโอนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยจ้า
จะกล่าวถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ซึ่งอยู่ด้วยกัน3คน มีคุณพ่อ ชื่อเฉาและคุณแม่ชื่อวัน และมีลูกน้อย ชื่อน้องปีใหม่ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งเขาทั้งสามนั่งดูทีวีด้วยกัน ขณะนั้นรายการในทีวีเกี่ยวกับเรื่องลดภาวะโลกร้อน และในขณะนั้นน้องปีใหม่ ก็เลยเอ่ยถามคุณพ่อคุณแม่ว่า
พ่อคะ แม่คะ เราจะช่วยโลกของเรายังไงกันดีคะ
ลูกจ๋าแม่คิดออกแล้วล่ะว่าเราจะช่วยโลกของเรายังไงกันดี แม่คิดว่าพลังงานไฟฟ้าที่เราไม่ใช้แล้วก็ควรจะปิดไว้นะลูก แค่นี้เราก็จะช่วยโลกของเราได้เยอะเลยล่ะ
ค่ะแม่ ถ้างั้นหนูจะปิดไฟทุกดวงที่เราไม่ใช้แล้วกันดีกว่านะคะ
อ่าดีมากดีมากเลยล่ะลูก
นั้นต่อไปนี้ก่อนพ่อจะหลับพ่อจะปิดทีวีทุกครั้งเพื่อช่วยลดพลังงานและช่วยแก้ปัญหาโลกร้อนนะลูก
หลังจากที่ครอบครัวของน้องปีใหม่ได้ช่วยกันหาวิธีประหยัดพลังงานไฟฟ้าและลดโลกร้อนได้แล้ว เขาทั้งสามก็ได้นั่งพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึง
นี่ลูก ปีใหม่ปีนี้ลูกอยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็บอกแม่ได้นะ
ไม่หรอกค่ะ ปีใหม่ปีนี้หนูไม่อยากไปเที่ยวที่ไหนหรอก แต่หนูอยากให้พ่อกับแม่พาหนูไปปลูกป่ามากกว่าค่ะ
เอาละปีใหม่นี้พ่อจะพาแม่กับลูกไปปลูกป่าด้วยกันนะ
จากนั้นครอบครัวของน้องปีใหม่ก็ได้ร่วมกันปลูกป่าอย่างมีความสุขเขาทั้งสามภาคภูมิใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งได้ช่วยลดภาวะโลกร้อน
เย้ วันนี้หนูดีใจที่สุดเลย
อย่าลืมช่วยกันดูแลโลกของเราคนละนิดนะครับ
ถ้าโลกจะสวยก็ด้วยมือของเรานั่นแหละค่ะ
เด็กๆได้ดูคลิปเกี่ยวกับหน่วยโลกสวยด้วยมือเราแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆช่วยกันประหยัดพลังงานนะคะ เช่น เปิดน้ำแล้วปิดก๊อกด้วย อย่าเปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ แล้วเปิดไฟนะคะ ถ้าไม่ใช้แล้วเด็กๆก็ปิดไฟด้วยนะคะ เป็นการประหยัดพลังงานทำให้โลกของเรานะคะ น่าอยู่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เด็กๆช่วยประหยัดน้ำประหยัดไฟนะคะ ดูทีวีถ้าไม่ดูแล้วนะคะ ก็ปิดทีวีด้วยนะคะ และก็เด็กๆช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมของโลกของเราให้อยู่ได้นานนะคะ หากเด็กๆช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ โลกเราก็จะน่าอยู่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูกิ๊กมีบทเรียนออนไลน์มาฝากเด็กเพียงแค่นี้นะคะ พบกับคุณครูกิ๊กได้ใหม่ในคลิปการเรียนการสอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ